มาก
อืมโอเคครับกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีแฟนๆ เอฟ ซี ช่องน้องพังไข่มุกนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับในช่องน้องพังไข่มุกนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวเอ่อเมืองโบราณนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็แวะมาเยี่ยมเยียนเอ่อพัง มะนาวนะครับ หรือว่าน้องมะนาวนะครับ เป็นน้องสาวของเอ่อพังนำโชคนะครับ เฮ้ย ก็ช้างน่ารักน่ารักนะครับ มี เอ่อถ้าใครอยากมาเที่ยวมาเล่นก็ได้นะครับ หรือว่าไปติดตามช่องของเอ่อ น้ำพรมเขาได้นะครับ ชื่อช่องอะไรครับ โอเคครับ ก็ถ้าจะติดตามผลงานของน้องเขาได้ หรือว่าใครอยากจะมาเที่ยวได้นะครับ ก็ไปติดตามได้นะครับ ในช่องเอ่อ พังนำโชคนะครับ ช่องพังนำโชคนะครับ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ที่เมืองโบราณนะครับ บรรยากาศร่มเย็นมากเลยนะครับ
ดีนะครับ
หรือว่าใคร เอฟ ซี ท่านใดที่จะช่วยเหลือเอ่อน้องช้างนะครับ หรือว่า
นี่อาหารช้างก็มีนะครับตรงนี้
มีอาหารช้างอยากจะ
มีของ
อันนี้ก็มีวัตถุมงคลนะครับ เนี่ยครับ ค่าอาหารช้างนะครับสำหรับช้างนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ
วัตถุมงคลก็มีนี่เกี่ยวกับช้างมวลสารนี่ครับนี่มีอะไรก็ได้มีเยอะแยะเลยนะครับนี่ตะขอ หางช้างแหวนช้าง กุดก็มี
อันนี้
งาก็มีมีหมด
อันนี้ ตะขอนี่บูชาเท่าไหร่ครับ
นี่ร้อยเก้าเก้าครับอันนี้
อ๋อร้อยเก้าเก้าเป็นหนังประกำใช่ไหมครับ
นำมากรรมใช่ อันนี้ก็ร้อยเก้าเก้าเหมือนกันนี่อันนี้เป็นไม้
อ๋อเป็น อ๋อ ไม้นี่ไม้มงคลใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อลงอักขระมาเรียบร้อยเลยครับ
ผมเสกมาอย่างดีครับอันนี้ อันนี้ก็เป็น แหวนหางช้างครับตัวนี้
อ๋อ เป็นแหวนหางช้าง
อันนี้เป็นเงินเงินมาจากฝอกรินครับตัวนี้เงิน
อ๋อ
เงินมาจากสุรินทร์ตัวเนี้ยเงินตัวเนี้ย ขึ้นอย่างเงี้ย
ก็ติดติดต่อได้ที่ไหนครับ มีเบอร์โทรไหมครับ
ก็มีครับศูนย์หกหนึ่ง ห้าสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งแปด
อ๋อ หรือว่าติดตามไปได้ที่ในช่องของน้องพังนำโชค
ใช่ใช่
อ๋อ
อืม
นี่นะครับวัตถุมงคล อันนี้เป็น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 
สร้อยประกำ สร้อย
เป็นหางของ พังนำโชคเลยครับ
ใช่ครับตัวนี้
ก็นี่นะครับ พังมะนาวนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะมาเอ่อ มาดูช้างน่ารักน่ารักหรือว่ามาให้อาหารช้างนะครับ ก็มาได้นะครับ
ปั่นจักรยานอยู่นี่ครับมีปั่นจักรยานชมเมืองโบราณ
ที่เมืองโบราณนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ตัวนี้ลมเย็นดีลมเย็น
อันนี้หญ้านี่ต้องไปเกี่ยวเองทุกวันไหมครับ
ครับต้องไปกินเองที่วันครับ
อ๋อเกี่ยวเองทุกวันเลย
ในเมืองแล้วก็หน้าเมือง
อ๋อ
สับปะรดก็มีแล้วก็มีอ้อยกล้วยเขาจะเอามาส่งครับคือเขามาจากไอ้ ช้างเอราวัณทางสามเสียนนะครับ
อ๋อเป็นคือเป็น เอฟ ซี หรือว่าเขามาช่วยเหลือครับ
ใช่คือเขา อะไรนะคือแบบ เขา บูชา ของเขาบูชาคือเอามา แบบ แบบอะไรนะที่ว่า ที่มา เรียกอะไรนะ ที่มาถวาย <laughs> คือเอามาสินสินะคือมามา แก้บนสินะก็ว่า
อ๋อ
<laughs> มาแก้บนแล้วก็มันเยอะอันนี้ก็เอามาให้ช้าง บางทีก็มาแก้บน ก็รถหนึ่งคันหนึ่งเนี่ยแล้วทีนี้มันเหลือจากนั้นก็เอามาให้ช้าง กล้วยอ้อย สับปะรดนี่เป็นเข่งๆนะครับนี่มาดูนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่ที่ มีอ้อยนี่อ้อยนี่มาจากเมืองไอ้ช้าง ไอ้เสียนะครับนี่ ที่เขา อ้อย นี่ครับ อันนี้ก็สับปะรดครับนี่ มะนาวมะนาว
อันนี้กี่ปีแล้วครับช้างตัวนี้
อันนี้สิบห้าครับ
อ๋อสิบห้าปี
ขึ้นปีนี้ก็สิบหกแล้วเนี่ย อ่าอ้ำอ้ำอ้ำอุ้ย
นี่ครับน่ารักน่ารักนะครับพัง น้องมะนาวนะครับเป็นน้องสาวของพังนำโชคนะครับ
ต้องเหยียบก่อนครับโอเค
คือเขาเหยียบเพื่อ เหยียบเพื่ออะไรครับ
อ๋อคนนี้ก็เหยียบเพื่อให้มันแตกแล้วก็จะจะกินครับวันนี้ไม่เหมือนพี่เขาพี่เขาจะกัดกินเลยครับตัวนี้เขาจะเหยียบก่อนแล้วค่อยเก็บกินทีหลังตัวนี้
อ๋อ
อันนี้ มารยาทดีตัวนี้กินแบบไม่ค่อย
คือกินแบบกิน
กะเท่าไหร่ครับกินแบบค่อยกินแบบ
กินแบบเรียบร้อยนะครับเนาะ
ใช่แต่พี่เลยกินแบบตะกะเลยครับโอ้โหยัดใส่ปากใส่ปากเลย <laughs> แต่เลยกินแบบเรียบร้อยอย่างนี้ กินแบบใจเย็นๆ กินแบบเรื่อย
ถ้าถ้ามี เอฟ ซี ติดตามนี่ก็คือช่องน้องน้องน้องนำโชคหรือว่าพังนำโชคใช่ไหมครับ
ๆน้องน้ำโชค ครับครับ
อ๋อคือเข้าไปนี่เห็นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเห็นเลยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ครับโอเคครับก็หลังจากที่เราเดินเอ่อชมสวนเสร็จแล้วนะครับก็ วันนี้พามาดูพังมะนาวนะครับ
วันนี้มาดูมังมะนาวนะครับ เต้นได้ออดได้ครับวันนี้
อันนี้มีสเต็ปมีท่าอะไรไหมครับ
โอ้ตอนนี้เขา ตกสูงได้ครับ
ฮะ
โอ้ตอนนี้เขามีกอดได้ครับกอด
อ๋อ
กอดงวง เดี๋ยวเดี๋ยว กอดโชว์ได้ครับยกงวงได้ครับตอนนี้
อ๋อ ก็มีพื้นฐานมีลูกเล่นอยู่ใช่ไหมครับ
สูงเลยเดี๋ยว อ้าวกดหน่อย กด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 ควานหน่อยสิเออกดหน่อย กดกดสูงหน่อย อีกท่านึงสูงหน่อยเออสูงหน่อยสูงหัวหน่อย เอาแก้มจุ๊บหน่อยดิ จุ๊บหน่อย เออ กดสูงกดกดกดหน่อยลูก สูงเร็วสูงกดสูงเร็วสูงสูงสูง ลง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  ลง เออ จุ๊บหน่อยจุ๊บนี่จุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บแก้มหน่อยจุ๊บจุ๊บ
แล้ว
จุ๊บหน่อยเออ จุ๊บได้ครับตอนนี้อาหารช้างได้นะครับ
แล้วแล้วแล้วพี่พี่พี่สาวเขาอยู่ไหนครับตอนนี้ครับ
ตอนเช้าอยู่สุรินทร์ครับตอนนี้
อ๋อ
ไปผสมพันธุ์อยู่ที่นี่ จุ๊บหน่อยอ่า เออเออกอด เออเดี๋ยวกอดทำวันนี้ ปอปอปอลง โอ้ย เต้นแรงครับตัวนี้ครับ งานช้างครับป้อนช้างได้นะครับยี่สิบบาทนะครับ อ่าบริการดังๆด้วยเสียงดังๆหน่อย เอาเต้นดูหน่อยเต้นหน่อยสูงเต้นหน่อยเร็วเต้นหน่อยเออเต้นหน่อย เต้นหน่อยสูงเร็วอ่าเต้นหน่อยเต้น เต้นเร็วเต้นสิบบาทยี่สิบบาทอะไรนะสูงเลยเต้นเองนะเต้นหน่อย
พอดมานี่
เต้นหน่อยเร็วกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไหมเต้นสูงเร็วเต้นขาหน่อยยกขาหน่อยเต้น มาโอเค อ่ะ โอเค มาอ่ะ เอาเลยครับข้ามข้าม วันไปวัน no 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 เพียว no เย่เย่เย่ โอเค โอเควันไปวันเออ
ควันควันนี่จบจบควันนี่จบภาษามาจากไหนครับเนี่ยครับ
โอ้ จบนี่ ไม่จบแล้วไม่ได้จบเลยนี่
เอา
พอไม่ได้จบได้นิดหน่อย
<laughs> แบบไหน <laughs> แบบไหน
ไม่ได้จบเลยนี่ไม่ได้จบอะไรมาเลย เด้อ โอเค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  เออ โอเค อายุยูโฟโต้ นี่นี่นี่ยู ฮอต โอเค โอเค ฮะ no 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 ทำนี้ทำนี้ เย้กดทำไมกด เอ๊ะ เออ สูง บนสูงบนสูง โอเค
Elefante.
โอเค
Un elefante incómodo.
โอเค เด็กร้องวันนี้เด็กร้องก่อนไหมโน้
No, no, yo.
ดู ดูดู เออ ดู เออ อ๋อ ดูดู โอ้ ตัวนี้ชอบเรียกตัวนี้
ครับโอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามช่องน้องพังไข่มุกนะครับ ถ้าติดตามผลงานของน้องมะนาวได้ที่ช่องอะไรนะครับ
ทางนำโชคครับ
อ๋อพังนำโชคนะครับ เอ่อฝาก เอฟ ซีทุกท่านด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ
งอนช้างครับตัวนี้ครับ
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ
ของแก้ของแก้เลย
ขอบคุณครับ